สวัสดีน้องชมทุกท่านด้วยนะครับ เรามาอยู่กับ Zombie Craft Survival นะครับ เพเนี่ยยังไม่มานะครับ เกมนี้นะครับก็จะ มีนะครับ ก็คือในเมืองนะครับ สร้างบ้าน หรือว่าไปหาซอมบี้ครับ เราเลือกเป็นซอมบี้แลนด์ฮะ แล้วก็ play game อันนี้ผมสร้าง save แล้วนะครับ แต่ว่าผมจะไปเอา New Chapter นะครับ ผมจะเป็นหมอนะ โอ้เหมือนจะดีกว่าอะไรอย่างนั้นน่ะทุกคน นั้น ก็ medic เราก็เลือกไปครับ ชื่อเนี่ยไม่ ต้องก็ได้ แต่ตั้งดีเนาะ แต่ตั้งก็ดีนะครับ ตั้งชื่อ map ดำกลัว XRecorder เนี่ย มันกดโอเคไม่ได้นะครับ มันต้องตั้งชื่อก่อน งั้นก็ชื่อว่า อ่า ซอมบี้ ซอมบี้คราฟแล้วกัน โอ้ย อะไรเนี่ยมันจางเลยตอนนี้ ซอมบี้คราฟได้แล้วนะฮะ แล้วก็ play ครับ Enter World นะครับ ถ้าเขาถ้าเราเล่นครั้งแรกเลยเนี่ย เขาจะมีขวาน มี เอ เค ครับ แล้วก็มีกระสุน เออท่านผู้ชมครับ ผมลืมบอกอะไรไปอย่างหนึ่ง คือเกมนี้เนี่ย มันจะสุ่มสปอนครับ ใครโชคดีจะเกิดในเมือง ใครโชคร้ายก็จะเกิดกลางป่าแบบนี้แหละครับ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ เราก็ต้องตัดไม้ไปด้วยนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมเล่นไปหลายรอบแล้ว เพราะว่า เสร็จไปไปหลายรอบแล้ว save หนึ่งอะ แหลกๆสักหน่อยนะ แหลก ตายบ่อยด้วยเกมนี้ บางคนใช้มือตัดไม้ใช่ไหมไม่ครับผมไม่ใช้มือตัดไม้นะ นี่เลยผมใช้ปืนตัดไม้ครับ เอาไป ก็เป็นการเปิดตัวมอด เปิดตัวมอดใหม่ด้วยนะครับ มอดนี้มีชื่อว่า Infinity Ammo ครับ All Ammo เลยแหละ Infinity Ammo นะฮะ ใครเล่นนานก็น่าจะขึ้นเต็มหน้าจอเลยคิดว่า เออ น่าจะล้นหน้าจออ่ะ ถ้าใครเล่นนานนะฮะ ทรัพยากรเนี่ยผมต้องการอยู่แล้ว มีไม้ ไม้ก็ทุบได้นะ อืม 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 ไม้ไม่มีเสียง อืม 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 กระสุนได้นะกระสุนได้ไหมไม่ได้ เรามีเม็ด มีอยู่สิบนะ โอ้เล็กๆนะ มันเดินขา แต่มันจะยิงนานนะฮะ ถ้าใช้ปืน ถ้าใช้ปืนยิงอ่ะ แต่เสียงนี้มาแล้วโอ้โห เฮ้ย นี่ไงมันตรงเป้าแล้วเนี่ย ระวังหลังด้วยทุกคน ว้าย ว้าย ไป อย่าอย่าเพิ่งมาเกิดตอนนี้ มันไม่มีทางสอบนะ บ้า เนี่ยฮะซอมบี้บางตัวเนี่ย ถ้าเรายิง headshot หรือไม่ headshot เราก็ได้เนื้อครับ ถ้าเสียงนี้ยังอยู่เนี่ยแปลว่ามันยังอยู่ครับ ตัวที่มันชอบ spawn เลยเนี่ย ก็คือตัวหมวก PUBG ครับ ชอบ spawn แล้วก็มองไกลด้วยตอนนี้ ระวังเป็นพิเศษเลยนะฮะ ตัวหมวก PUBG เนี่ย ซึ่งผมได้เล่นมาก่อนหน้านี้แล้ว ไอ้ตัวเนี้ยมัน spawn มาบ่อยมาก ผมไม่มีเวลาส่วนตัวเลยนะครับ ที่จะ คาบอะไรเนี่ย เพราะว่าไอ้ตัวหมวก PUBG มาโกน มา มากวน เนี่ยไอ้ตัวนี้มากวนตลอดเลย กวนนะชอบ กวน ขอเวลาส่วนตัวก็ไม่ได้นะ เออเกมนี้มันมีซอมบี้สามสายพันธุ์นะที่ผมเจอมา คือซอมบี้หมวก PUBG ซอมบี้เสื้อแดงซอมบี้เสื้อเหลืองครับ ซอมบี้เสื้อเหลืองหายากนะ แล้วก็มันจะกัดแรงด้วยนะ กัด ตั้งสิบเอ็ดอ่ะเออคิดดู นะฮะเสื้อแดงมันจะวิ่งเร็วนะฮะเสื้อแดงหาได้ตาม หมู่บ้าน มึงจะถือมือทำไมอ่ะ อืออืออือ เนี่ยฮะระวังซอมบี้ดักหลังด้วยนะครับ ถ้าไม่มีเสียงเนี่ยแปลว่า หายไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยมันมาบ่อยมากตัวเนี้ย เกมนี้ก็มีลูกซองนะฮะ ในนี้จะมีเป็นเกมแบบ เอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะฮะ เอาปืนมายิงอะไรได้นะครับ สีเทาๆนี่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นถนนน่ะ นี่เวทช็อตไปดิ แล้วต่อซอมบี้ไม่แน่ว่ะ เอาที่ทางเดิมนี่ว่ะ ต้องเดินกลับ ผมต้องมองอย่างนี้ทุกคน นี่ผมจะหาทางง่ายๆหน่อย เวลาเก็บของก็ทำเป็นมุมเทสชั่นได้นะครับ ตรงนี้เป็นถนน มีน้ำนะฮะเสบียงมีน้ำมีเนื้อมีสเต็กครับ แล้วก็มีเป็น เป็นไฟแล้วก็มีน้ำ จะพูดซ้ำได้ไหม นี่ครับถ้าเป็นทางสีเทาๆแบบนี้แปลว่ามันคือถนนครับ ทางไหนที่มันเป็นไม้นะฮะแปลว่าน่าจะมีหมู่บ้านนะครับ น่าจะมีหมู่บ้านนะฮะ จะเก็บ ถ้าเป็นมุมมองนี้มันจะเก็บของยากนะทุกคน ต้องมองเป็นมุมมอง first person นะครับ ตอนเราจะหาอะไร เพราะว่ามุมมองเนี้ยเราจะสามารถมองซอมบี้ได้นะครับว่าตัวไหนเดินตามเราบ้าง เกมนี้ยังไม่ได้คราฟอะไรนะเพราะว่า ไม่ต้องการอะไร ผมผมคราฟอะไรไม่เป็นอยู่แล้วอ่ะ เพราะว่า เพราะว่าถ้าเป็นพวกอะไร ถ้าเป็นพวกอะไรนะ มันจะมีซอมบี้อะไรบ้างหรอ มันจะมี เออจำไม่ผิดมันจะมีแพะด้วยครับ แพะหรือแกะเนี่ย เชื่อว่าแพะ มันแปลว่าแพะครับ ใช่ มันคือแพะ โอเค ถ้าจะเก็บของเนี่ยต้องเป็นมุมมอง first person นะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะ ประสบการณ์ ว่า ถ้ามีถนนแบบเนี้ย แล้วมันมีทางแยกอะ อืม โป้ง โป้ง คือถ้าเราใส่มอสอย่างเงี้ย ยิงรัวๆได้นะครับ เป็น เป็นก๊อกสิบแปดได้เลย เป็นก๊อกสิบแปดได้เลย และ ยู เอส พี กับก๊อกสิบแปดก็ไม่รู้นะฮะ แต่ตอนนี้ครับปืนอะไรไม่ได้ เพราะว่าเรายังเราต้องไปหาปืนที่บ้านคุณนะฮะ ถ้าคุณจะกินเนื้อเนี่ย ก็ต้องเอาเลือดไว้มากๆด้วย เพราะว่าเลือดเนี่ย มัน มันจะลดนะฮะ ถ้าเรากินน้ำอ่ะ ถ้าเรากินพวกอาหารเนี่ย มันจะเลือดลดนะครับ เพราะว่าเฟรนช์ฟรายแต่ผมไม่เคยกินเฟรนช์ฟราย ฮะ หมายถึงในเกมนะ ไม่ใช่ชีวิตจริงนะ โอ้ในนี้มีมีไฟ ไม่มี shotgun ด้วย ผมจำได้ว่า ไอ้ตรงเนี้ย มันมี shotgun ด้วยนะครับ ผมจำได้ แล้วซอมบี้มันเฝ้าเยอะมาก เนี่ยมันมี shotgun อยู่ ไม่ก็ Barrett Barrett รีบเก็บนะครับ แล้วก็วิ่งไปก่อนแล้ว มันเป็น snipe คู่นะครับ snipe คู่ ถ้ามี snipe เนี่ย แล้วถ้าเป็นปืนเดียวกันเนี่ย เราไม่ต้องเก็บมานะ ไม่ต้องกระเป๋า เออ อยู่อย่างนั้นมาแหละ เดี๋ยวเอา snipe มากินก่อน snipe ไปกินเพื่อน เอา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  snipe ของเราอะ ระวังหลังด้วยนะ ถ้ายิงอะ โอเค เราเดินมาถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ ไม่ใช่หมู่บ้านหรอก เป็นนานะฮะ เป็นนาแค่ไม่กี่ที่ คือปืนนี้ยิงทีเดียวตายนะฮะ เหมือน Barrett เลย เกมนี้มี Barrett SPAS เอ็มหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่นะ ยิงไม่โดนสักทีวะเนี่ย headshot สักทีดิ ปักเฮ้ยซอมบี้ปักอีบ้า ไม่ชัดเจนเนาะเอาปืนมากินเลย ซอมบี้พักจีมันก็บ้าผมเกลียดมันมากเลยตัวนี้ เนี่ยยิงไม่โดนเลยตัวนี้ วิ่งหนีให้ไกลที่สุดครับไอตัวนั้นมาอีกแล้ว ทำไมมันไม่โดนวะ เฮ้ยปืนปืนสไนมันไม่โดนวะเนี่ย โดนมาหลายดอกแล้ว ระวังหลังเลย อืม รอเป้าตรงอ่ะ เออ headshot ไป เออ headshot ไป อุ้ย อะไรวะ snipe ไม่ได้เรื่องเลย มันกัดเจ็บแล้วเนี่ย รีบๆเก็บแล้วรีบไปดีกว่าครับทุกคน เขาบอกว่าซอมบี้อ่ะมันจะมาเฝ้าบ้านนะ เนี่ยโดยเฉพาะไอ้ตัวนี้ผมเกลียดมันมากเลยเฝ้าบ้าน เฝ้าตลอดเลยตอนนี้ บางทีศพเต็มหมู่บ้านเลยนะซอมบี้อ่ะ ต้องยืนนิ่งๆจริงนะสไนอ่ะต้องยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆแล้วก็อยู่ในฝูงหญ้าแล้วก็โป้งซอมบี้เลย นัดเดียวจอด ไม่ต้องเก็บนงเก็บเนื้อเราไปเอาผ้าก่อน ผ้าเนี่ยสำคัญนะทำเป็นผ้าพันเมตรได้นะครับ เชียบโอ้โหวิ่งมาทำไมเนี่ยจะเก็บผ้า มามาขัดตลอดเลยอ่ะเนี่ย มา โป้งไม่จอดโป้งไม่จอด นี่ เนี่ย ถ้าเราจะไปเอานะครับต้องรีบไปเลยเพราะว่าซอมบี้เนี่ยมาสับเราแบบน่ารังเกียจมากเลย ต้องรีบไปเอาอ่ะ คือต้องหันหันกล้องมาทางนี้แล้วก็รีบเข้าไป เอาของก่อน มันเมต อ้าวรีบไปรีบไปเร็วๆซอมบี้มันเฝ้าหมู่บ้านนะครับ แตกสอง เสียงน่ากลัวว่ะ <laughs> มีเนื้อ drop อยู่นะ โอ้โห ตอนเราวิ่งมานี่ยังไม่เจอแกะเลยนะ คือเราสามารถพับผ้าพันเมตรได้นะครับถ้าเป็น ผ้าเนี่ยเราสามารถพับได้ มาอีกแล้ว ไอ้ต้มหมวกพับจีนั่นมองไกลจริงนะเนี่ยโอ้หมวกพับจีเนี่ย สไนไม่ได้เรื่องเลย เออสไนไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยครับมันจะมีแกะด้วย นะฮะเป็นแพะ เนี่ย ไม่สามารถ ทำร้ายเราได้นะครับอืมแพะ จะมาสปาตรงนี้ทำไมเนี่ย เรื่องกระสุน ถ้าถ้าเราฆ่าแพะนะครับเราได้เนื้อ ไม่ใช่แค่ซอมบี้นะครับแต่มันเดินเร็วด้วยไอ้แพะ โคตรน่ารำคาญเลยเนี่ยต้องยิงไปรัวๆกว่าจะโดนแพะเนี่ย มันน่ารำคาญจริงนะไอ้แพะเนี่ย จะอยู่พื้นที่ส่วนตัวหน่อยก็ หรือว่า จะเก็บของ อยู่ใกล้มันนะฮะมันก็กัดเจ็บใช่ย่อย Barrett ไม่ใช่ Barrett เลยสไนไม่ได้เรื่องเลย ยิงซอมบี้ไม่ตาย ซอมบี้ bug bug หลายรอบด้วย แต่ปืนพกไม่ bug นะ เอองงมันอ่ะ เจ็บดีครับเดี๋ยวตัวอะไรมึงแงะขุมข้างหลังอีก ยิงไปสองร้อยกว่านัดแล้วคิดดูทุกคน เป็น ต้นไม้นะฮะเราสามารถเดินชนได้ ระวังแพ้ด้วยน่ารำคาญดีแฮะ ตอนนี้เราไม่เจอน้ำเลยเรากิน เนื้อก่อนเนื้อเรา เลือดมันลดด้วยนะครับแล้วก็ลดน้ำ น้ำเนี่ยผมไม่เห็นเลยนะครับมีแต่ผ้า มีผ้า แต่แต่เซิร์ฟแต่ save แรกเนี่ย save แรกนะฮะมัน เวลาเรากินเนื้อเนี่ยน้ำมันจะไม่ลดด้วยนะครับ เห็นไหม หลอดน้ำนี่ไม่ต้องกลัวเลยทุกคนมันจะฟื้นมา มันจะฟื้นมาเองอ่ะเออ แต่มันเหลือหกสิบแปดอ่ะมันกินเลือดเราไปนะครับน้ำเนี่ยถ้าเราไม่หาน้ำมามันจะดูดเลือดเราไปด้วย เอ้ยเฮ้ยตรงนี้ spawn spawn เซิร์ฟแรกนี่หว่า อันนี้ spawn save แรกนี่หว่าจำได้ตรงนี้ แล้วก็ตอนดึกตอนดึกเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษเลยซอมบี้มันจะ spawn เยอะมาก กลางวันว่า ซอมบี้ spawn เยอะแล้วนะ นี่เลยแถวบ้านอะ spawn เยอะกว่าที่ไหนอีกแม้ว่าจะเป็นตอนกลางวันก็เหอะ โป้งโป้งโป้ง ไม่โดนวะ เออต้องยิงใกล้ๆตรงนี้ อืม ลูกซอมบี้มันกระโดดได้ด้วยนะ อะไรวะมันหนังเหนียวจริงเลย ยิงไม่ได้เลย โอ้ย ซอมบี้สปาวเยอะนะเนี่ย เสียงมากเลย เกลียดเสียงมันมากเลยเนี่ย ห้าพันเมตรเริ่มไม่พอละ ไว้ไว้ไม่มีของมึงจะมาเฝ้าทำไมครับเนี่ย ไม่มีของแล้วพวกคุณจะมาเฝ้าทำไมฮะ คือซอมบี้มันห่วงได้ครับ พวกนี้ใช่ไหมพวกนี้ อืม ตัวหมวกพับจีมันไส้มากเลยหมวกพับจี คือไม่มีของดรอปแล้วยังจะมาฆ่ากับเรานะฮะได้ นะเดี๋ยวก่อนขอทิ้งท้ายด้วยตัวนั้นหน่อย เอ้ตัวนี้วิ่งวิ่งมาแต่ไกลเลยไหนตัวเนี้ย จะตาย โอ้ ย กำลังเลงอยู่อีป้าจะมาสปาวเลยแถวนี้ โอ้โห เกลียดมันมากเลยเนี่ย ไม่หัวก็ไม่หัวเว้ย ไปแล้ว ต้องค้าผ้าพันเหนื่อยแล้วทุกคน เวลาอยู่บนบ้านหรือไปปีนบันไดนะครับ ค้าผ้าพันเมตรด้วยค้าก่อน เห็นไหมเสียงใกล้ละเสียงใกล้ละ เริ่มกลัวแล้วไปดีกว่า เสียงอะไรผมน่ากลัวมากเลย ทำไมน่ากลัวจะตาย เงียบปากไป โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงบ้านเจอแค่นากับบ้านอีกสองหลังเนี่ย เออเจอบ้านแล้ว เจอบ้านต้องใช้ต้องไว้ใจปืนพกเท่านั้น ถ้าเอาสไนเนี่ยไม่ได้อะยิงไม่ตาย ไม่มีซอมบี้สปาว มีหองไหม เออไม่มีไม่ต้องมาสปาเลยไม่ต้องรู้ดีเลย บ้านมึงเหรอเพื่อน บ้านมึงเหรอเพื่อน เก็บหูกระสุน ไม่ต้องเอาหรอกอีบ้าไม่ต้องใช้กระสุน ที่ข้างหน้าผมเห็นบ้าน ต้องตามถนนจริงแล้วเนี่ยบางทีถนนก็ไว้ใจไม่ได้อะเออ ซอมบี้มันจะสปาวเยอะเป็นพิเศษเลยแถวหมู่บ้านหมู่บ้านน่ะสปาวเยอะมาก มันจะเฝ้า <laughs> แหมอะไรฟ้าฟ้าเมื่อกี้ ไม่มีอีกแล้วอะของ อะไรอะไรมามาอะไรแถวนี้ฮะ เรียกพวกเหรอ บ้านของคนใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ย ระแวงเลย ระแวงเลย เออผมชอบเกมนี้อยู่อย่างหนึ่งก็คือมันสามารถเซฟของได้ เอาอีกแล้วแพะ ไม่อยากตายก็ไม่ต้องมาเลยแพะ เนื้อดอกชิ้นเดียวอย่ามากวนดิ แหมอยู่ในตกเลย ว้าว ไปสักทีได้ไหมเนี่ย เลิกขวนสักที ลดไปสี่นะฮะซอมบี้ลดไปสิบถ้าเป็นซอมบี้นะ เป็นซอมบี้ลดไปสิบ แต่ถ้าเป็นแพ้เนี่ยลดไปสี่นะเลือดเรา แต่ไกลเลยมองอะไรอ่ะ ไม่รู้เว้ย ไม่ปลอดภัยละ ผมว่ามันมีซอมบี้แบบ น่าเกลียดน่ากลัวมาอยู่ตัวนึงนะ อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย แล้วมันไม้ ไม้มันคือไม้ครับ ของพวกข้างในมันไม่ได้อะไรหรอกก็มันเห็นมันสีทองนะ ขึ้ ข้างในคือมันแบบ ทำไมหญ้ามันเยอะจังวะตอนนี้ เสียงมันมาจากไหนวะเนี่ยระแวงละระแวงละตอนนี้ ใครมาสั่งขี้มูกอ่ะนี้ ใครมาสั่งขี้มูก เฮ้ย อะไร ต้นไม้ โอ้ต้นไม้นึกว่าบ้านนึกว่าโบสถ์อะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่สุด นี่ไงวิ่งมาไกล วิ่งมาแต่ไกลเลยพี่ อืมเสียงก็น่าเกลียดน่ากลัว มาทำไมไม่ต้องการ ขนุนหายเดี๋ยว ขนุนมันขึ้นมาแถวนี้นี่หว่า อ๋อขนุนหาย อะไรวะต้องเดินหาเอง เหรอโอ้โหต้นไม้โตเอง เกลียดแพ้ตรงนี้เลย ไม่ชอบแพ้เลยมันสปาว ของมึงก็ดีแล้วมึงจะมาไล่กูทำไม ต้องรีบเก็บนะเนี่ยไม่งั้นแพ้มันนั่นอีกแล้ว ไม่งั้นแพ้มันนั่นหนูอีก ต้องรีบไปเลย ตอนนี้ก็เริ่มหิวละหิวน้ำ เลือดเลือดก็ลดไปแล้วครึ่งนึงอืม ไม่มีการอัปเกรดอะไรเลยเหรอวะเนี่ย วิ่งตามพื้นหญ้าไปก่อนแล้วก็ฟาร์มเนื้อแกะไปด้วย อืมเนื้อดีใจเนื้อโบดอีกแล้ว เอ้ยนั่นบ้านนั่นนั่น เจอบ้านเจอบ้านแล้วทุกคน เปิดตึ๊ดตึ๊ดอยากใส่ซาวนะ <laughs> ไม่มีซาวใส่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ผมว่าไอ้หมวกครับจีเมกแล้ว คุณเจ้าสวัสดีครับคุณเจ้าของบ้านขอของเลยก่อนนะ ขอฉันซื้อของหน่อยนะ ขอของในบ้านหน่อยครับไหนบอกตกลงจะเอาของในบ้านออกไงพี่ ว้าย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 ออกออกออกนี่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  สองตัวเลย บ้า หาทีอีก บ้าดิ โอ้โหถึงที่เลย ต้องรีบไปนะไม่งั้นไอ้หมวกพับจีตามแน่ headshot ไป หมวกพับจีตามไม่เลิกเลยหมวกพับจี จะน่าหนุนนะ เก็บไม้ทั้งหน่อย ไม้เรามีสี่ร้อยกว่าเลย จะเก็บต่อไหมล้นกระเป๋า เกมนี้มันเก็บของได้เยอะ ดีนะทรัพยากรไม่ได้นะต้องค้ากล่องนะ ยังเก็บของไม่เป็นเลย เออ หนุนบอกขึ้นมานะ